สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ นี่ วันนี้เราต้องมาเอาใจลูกชายคนโตหน่อยอันนี้ก็เปลี่ยนปลอกคอให้แล้วเด้อนี่ปลอกคอใหม่นี่ เมื่อวานปลอกคอเพื่อนครับมี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกพี่โถเริ่มอ้วนขึ้นก็เลยต้องเปลี่ยนปลอกคอให้แล้วเนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้พี่โคกก็อยากออกมาวิ่งเล่น โถนี่เร็ว นี่เร็ว เร็ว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 โถโถโถฮะเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมามาเร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว พี่โคกอยู่นั่นก่อนเดี๋ยวอาบน้ำให้วันนี้นี่ อย่างนี้ ต้องหลบหลบพี่โคกก่อนเพราะว่าพี่โคกเห็นเล่นกับ พี่คนโตเพิ่นจะเรียกตลอด ฮะ จะหายังเดี๋ยวนี้ ฮะ อ่านพี่โคกก็เรียกเร็ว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 มาหลบพี่โคกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เดี๋ยวพี่โคกเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่น เรียกตลอดเลย อ่ะขึ้นโต๊ะ เดินหาเลาะดู มา เดี๋ยวจะไปทำงานต่ออีกเด้อ เจ้าต้องเฝ้าบ้านเด้อรู้ป่ะเนี่ย ฟังเบาหัวเนี่ย ฟังหรือเปล่า โอ้บ่สนใจข่อยพร้อมนั่งปิ้นหลังให้ข่อยพร้อม โอ้ยคักหลายเนาะ กันเว่าจังไปเฮ็ดงานเนี่ย บ่ฟังนั่งปิ้นหลังให้เบิ่งพร้อม เอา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  ปอกคอก็บอกขับแล้วว่าให้มันขับอยู่ปอกคอเพิ่นก็ได้ ไปเกี่ยกี่ตมมาละไสเนี่ยมันขึ้นไปเล่นกี่ตมมาเตี่ย หายพี่ตัว ไปเล่นกี่ตมมาบ่ เป็นเบ้าเต็มตัวแล้วแต่กี้เป็นเด็กหน่อยอยู่ อืม นอนแบบเฮ้อ นอนแบบ นอนปิดหลังให้พร้อมโอ้ย คักหลายเนาะ เอาเบิ่งดูสิปิดหลังได้โดนปานใด พี่โคก็เรียกแล้ว เดี๋ยวพี่โคกเดี๋ยวใจเย็น เอาทีละคนทีละคนก่อน บ่ต้องมาเดี๋ยวเบิ่งดอก โกก หายังไงนะโอ้กินหญ้ากินหญ้าพี่โถกินหญ้า เคี้ยวยอดหญ้า เพื่อจะให้มันย่อยละมั้ง เอาลองเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดหยัง อืมกำลังกินหญ้าอยู่ เคี้ยวยอดหญ้าเพิ่นไปช่วยระบบย่อยมันมั้งนะ เอ้าพี่สายเหลืองก็มาแล้วเพื่อนพี่โถมาแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย